แล้วชีสมันก็จะ อย่างนี้เลย
อัน อันนี้ชิมอันนี้ด้วยกันเฮ้ยภาพอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จังไรมาก
โอ้
ต้องถือเองถือเอง
อืม
อร่อยนะ
อร่อย
ย่า
น้องหยด <laughs> วันนี้เรามี mission มาตามล่าหาปาท่องโก๋จากร้านดังๆ เป็นแบบโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยของพัทยา แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องกาแฟก่อนเลยจ้ะ <laughs> อ๋อใช้สิทธิ์รัฐบาลจ้า กินหน้าร้านเลยเหรอ
หน้าร้านเลยอร่อยจ้ะ ว้าค่ะ
นมข้นปะ
นมมีอะไรบ้างนะ
มันมี dip สามอย่าง นมข้นชาไทยใบเตย
ใบเตยปะใบเตยอยากกินใบเตย
เออกินไม่เป็นเอาก็ได้ เอาใบเตยค่ะ
อ๋อนมก็ได้
เอานมค่ะ เย่
โอ้โห มองเขา
น้องพองแล้ว น่ากินมาก น่ากินมาก
กำลังรอปาท่องโก๋นะจ๊ะร้านแรก
แต่ว่าอันนี้อร่อยมากเลยอะ
เออ
ประทับจิต
อันนี้อร่อยมากนะจ๊ะแต่ว่ามาซื้อปาท่องโก๋
ก็เดี๋ยวรอชิมปาท่องโก๋
<laughs>
มาแล้ว
นี่รับไม่ได้เลย <laughs> คนนี้ละ
ขอบคุณค่ะ
วิชามาก
มาแล้วครับ <laughs> มีแต่ของอ้วนๆ
โกลาวินทานะจ๊ะที่ได้มา อันนี้แบบ
เป็นปาท่องโก๋ชีส
เป็นปาท่องโก๋ชีสจะได้ 3 ตัว
แล้วก็มี ดิปนม
จะมี dip เป็นนมข้น
ชิมเบิง
ฮ่าฮ่า
<laughs> อุ้ยน้องอวบอ้วนมากเลยอะ
กูหรือว่ามันเละ
อย่างอื่นเอาไม่ใช่ละ คิดดีไม่ได้เลย
อันนี้นมข้นจะจิ้มแล้วนะ อันนี้กำลังร้อนๆเลยนะคะเพิ่งทอดใหม่
<laughs> มันเหมือนกล้วยมากเลยอะ
ตัวหน้าตาน้องเหมือนกล้วยทอด
เอา react แบบจริงๆอะ
มันมีชีสข้างใน
เอา react แบบจริง
แล้วจริงๆคือร้อน แป้งข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
ๆ เดี๋ยวเราไป ชิมแบบดีๆกันที่บ้านอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ชิมแค่แบบชีสเยิ้มๆไปก่อน
อันนี้ชิมอันนี้ด้วยกัน เนยชิมอันนี้ด้วยกัน
ถ้าในชิมแล้วชีสมันก็จะ อย่างนี้เลย
อัน อันเนยชิมอันนี้ด้วยกันเฮ้ยภาพอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จังไรมาก
โอ้
ต้องถือเองถือเอง
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ย่า
น้องหยด
ได้ จะไปชิมของร้านอื่น
นี่ ASMR ปะ
มันได้ยินเหรอ
มันไม่กรอบแล้ว
ไปดิ
ไปร้านอื่นต่อ ปาท่องโก๋อันนี้ปาท่องโก๋ <laughs> ปาท่องโก๋ ที่โก๋ไส้แตกน่ากินอ่ะ
ได้เลยกันได้เลย
ค่ะ เอาอันนี้ชุดหนึ่งค่ะ
49 บาท
จ่ายตังค์อีกแล้วจิ๊บไม่จ่ายตังค์เลย
เดี๋ยวเอาให้
ค่ะ มึงก็รอไงเจ๊บ
นี่กำลังใส่ไส้นะคะ
เดี๋ยวไม่เห็น
นี่
อย่างนี้
ทำใหม่ตลอดนะครับ
โอ้น่ากินอ่ะ มันของเราแน่ๆเลยเป็นไงน่ากินไหม
รอชิม
เด็กทำหน้าแบบเด็กอ้วนดิเด็กอ้วนแบบว่าอยากกินอ่ะ <laughs> อ้าวถ่ายแนวตั้งอ่ะ sorry นะ
ชิมกันดีกว่า
ไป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  ไปชิมไปชิม
ละไม้
อุ้ยแต่ร้านนี้49 บาทได้เยอะกว่า
อันนี้เขาหยอดใหม่เลยนะทอดแล้วก็หยอดไส้ใหม่นะจ๊ะเมื่อกี้จะเอาออกมาให้ดู
ว้าว
นะ
ชิมเลยจ้ะแม่
ต้องถอดแมสก่อน ชิมตัวเล็กแล้วกัน น้องยังร้อนๆอยู่เลย
<laughs> อ่ะกิน เป็นไงอ่ะ
อร่อยมันไม่หวานแบบไม่หวานแบบบาดคออ่ะ
เหรอ
มันพอดี
หวานบาดคอ
แบบบางอันแบบช็อกโกแลตมันจะกินแล้วมันเป็นแบบ กินแล้วมันขนลุกอ่ะ <laughs> หวานแบบขนลุกอ่ะ
เอออ่ะโอเค
ให้เนยชิมให้เนยชิมด้วย
อ่ะ
นี่จากร้านสุขใจท่านี้อีกแล้ว
ไม่ อนาอันอะไรสักอย่างอนันต์
อนันต์ข้างบนเขียนว่าสุขใจอ่ะ
เหรอ
อืม อร่อยปะน่ะมันไม่หวานเป็นไงอร่อยปะ
อืมมันขมๆนิดนึงช็อกโกแลตอ่ะ
มันโอเคอ่ะ
อืมอร่อย อืมอร่อยแค่นั้นเลยอ่ะไม่รู้จะพูดอะไร
ก็คือเราไปชิมจากหน้าร้านไปแล้วนะคะตอนที่เขาทำเสร็จไปใหม่นะรสชาติ
แบบร้อน
ก็คือ ตามที่บอกเลยนะคะตอนนั้นก็จะเป็นไงอันนี้คือเอากลับมาลองชิมต่อที่บ้าน
ๆแล้วก็คือเวฟมาแล้ว
จะ ใช่มาอุ่นนิดนึงค่ะ
มาอุ่นใช่
ก็จะมาลองว่ารสชาติจะยังเหมือนเดิมไหมนะถ้าเราแบบไปซื้อแล้วเราซื้อมาฝาก คนที่บ้านอะไรเงี้ย
เป็นยังไง
ใช่ texture จะยังโอเคไหมอันนี้ก็ยังอุ่นๆอยู่นะคะ
อันนี้เป็นของราวินทานะคะ เป็นปาท่องโก๋ไส้ชีสมีทั้งหมด3ตัว50 บาท3ตัวได้3ตัวแล้วก็ได้ดิบ
จะมี dip ถ้าเป็นแบบปาท่องโก๋ที่แบบไม่มี dip ก็คือได้5ตัว
ใช่ราคาเท่ากัน
ใช่
ชิมเลย
ชิมเลย อ้าวแล้วเอาส้อมมานะคะแต่ว่าจะใช้มือเปิด
เป็น
จริงๆก็ใช้มือก็ได้นะ
เออใช้มือเลยก็ได้อะ
ใช้มือดีกว่า จริงๆอันนี้มันจะติดกันเป็นตัวหนึ่งแต่ว่าเราชิมไปแล้วข้างหนึ่ง
แต่ว่าอันเนี้ยชิมไปแล้ว แต่ว่า
เหมือนข้างหนึ่งมันจะมีชีสอยู่ในตัวมัน
ขอกินแบบว่า นุ่มแป้งอร่อยนะ
นี่ ดึงดึงดึงคือน้องบวมอ่ะน้องบวมเพราะว่าข้างในมีชีสเขาบอกว่า
ชีสที่เราไปอุ่นมามันโฟกัสไหมอะเจ
เฮ้ยเดี๋ยวคือว่าเขาแนะนำว่าถ้าเป็นปาท่องโก๋ชีสให้กินกับนมข้นนะคะจะเข้ากัน
dip เขามีทั้งหมด3อัน3รสเนาะเป็นรสนมรส
ใบเตย
ไป แล้วก็ชาไทย
อืมอืม
แต่มันไม่โฟกัสโอ้โหมันไม่โฟกัสแน่เลย
อืม คือเอามาอุ่นใหม่ texture ยังโอเคนะคะเหมือนไปซื้อหน้าร้านเลย
อร่อยชอบอันนี้มากเลยอ่ะแป้งนุ่ม
คืออันนี้อร่อยชีสข้างในอร่อย ชีสข้างในอร่อย
แป้งนุ่ม
กินกับนมข้นคืออร่อยเข้ากันเหมือน feel เหมือนกินโรตีอะ โรตีชีสอะใช่ไหมแต่ว่า texture เป็น texture ของปาท่องโก๋ โรตีมันจะกรอบไงแต่อันนี้มันจะกรอบนิดนึง ข้างในนุ่ม อร่อย
ร้านเนี้ย คือไปซื้อที่ร้าน แล้วทานเลยกับ กินเลยอะเนาะแล้วกลับมาเวฟอะ texture คล้ายๆกันอร่อยเหมือนกันค่ะ
อืม
ที่ร้านจะมี ซื้อกลับไปทอดที่บ้านด้วยนะมันจะมีเป็นแพ็คแต่ไม่แน่ใจว่ากี่บาทอะ
อืม ยาก
อร่อยอะ ถูกใจเด็กอ้วน
อืม
มาแล้วกลับไปเลย
ชิมอันนี้ต่อ
กลับไปเป็นรสช็อกโกแลต <laughs> จิ๊บจะกิน2ตัวเลยก็ได้นะกินมาให้หมดเลยก็ได้นะ
ไม่ก็ยังไม่หมดเลยตัวแรกเนี่ย
จิ๊บกิน2ตัวไงมันก็เลยนานกว่า
เหรอ
ก็กินตัวเดียวที่เหลือ
อ๋อ เออว่า ก็ว่าทำไมนานวะ
ขอโทษค่ะ <laughs>
อ๋อของนี้มีสองข้างนี่หว่าเลยกินไปข้างเดียว
แล้วก็อันนี้นี่ก็จะอุ้ยแต่มัน
เลยกินไปครึ่งตัวเมื่อกี้
อันนี้มันจะเหมือนกับมันจะไม่เหมือนกับ ร้านแรกมันจะเป็น รูปทรงไม่เหมือนกันอะ
นี่ว่ามันเหมือนพายอะตอนชิมอะ แต่ว่าแป้งเป็นแป้งปาท่องโก๋
ตอน มันโฟกัสหรือเปล่าวะจิ๊บ
มันโฟกัสหน้า กู
เอ้ยไม่โฟกัสอ่ะ
ถึงอยากตั้งกล้องอีกตัวหนึ่ง
ตึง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 ไม่โฟกัสก็ช่างมันนะคะเพราะว่า
จะมี insert แล้ว
วันนี้ <laughs> ใช่ กินเลยกินเลย
อยากได้ตัวเล็กกันเนี่ยเอาตัวเล็กไปแล้วล่อ
ใช่เนี่ยตัวเล็กมาแล้ว
กินแล้วกันนะป่ะ
กินตามตัวอ่ะได้อ่ะให้
อิ่มเหรอ คือว่าเรากินมาแล้วนะแล้วก็กินจุกจิกมาด้วยก็ค่อนข้างอิ่มนะคะ ตอนนี้มาชิม ดูไส้ข้างใน เขานะคะจะเอาปาท่องโก๋เนี่ยตอนเราสั่งเขาก็จะบีบไส้ให้ใหม่เลยอุ่น อุ่นหรือว่าทอดใหม่ไม่แน่ใจดูไม่ทัน นี่ค่ะ
ไม่รู้อะไม่รู้เหมือนกันเห็นตอนที่ทานตอนที่เขาบีบ
แต่เห็นว่า เขาบีบไส้ใส่ให้ใหม่นะคะ
ช็อกโกแลตมันจะ ขมๆนิดนึง มันจะไม่ใช่ milk choc อะมันเหมือน dark choc อะ
เหมือนเป็น dark chocolate
อร่อยนะ ไม่หวานมาก
ใครที่ไม่ชอบแบบหวานแบบเลี่ยนหรือว่าหวานแหลมแบบบาดคองั้นอ่ะอันนี้กินง่ายเลย
แล้วว่าตอนที่ชิมที่ร้านเลยอะ รสชาติ เอ้ยหมายถึงว่า texture ใกล้เคียงกับที่เราอุ่นมานะเพราะว่าของเขาอะ
อืม
ร้านนี้จะไม่กรอบ จะเป็นแป้งแบบว่านุ่มๆแต่ว่าร้านของลาวินทาค่ะ
ใช่เนี่ยมันนุ่ม
มันจะกรอบตอนแรกอะเนาะมันจะกรอบ
วิ อืม
กรอบต่างกันนิดนึง แป้งเหมือนจะ ของลาวินทาจะหวาน เอ้ยจะกรอบกว่าจะหนากว่า ส่วนนี้จะเป็นบางๆ
อืม
ของอานานันจะบางๆนะคะ ของเขาราคา 49 บาทนะ แต่ว่ามีประมาณ 5 ตัวปะ
ใช่มี5ตัวจริงๆมีหลายเมนูนะ
ใช่มีหลายเมนู
หน้าร้าน น่าลอง
ตาม insert ที่เรา insert ไป
ไม่ได้มีแค่เฉพาะปาท่องโก๋นะคะของอันเนี้ย ของอะไรอนานันมีเมนูอื่นๆด้วยนะคะนอกจากปาท่องโก๋
ใช่ ใช่แล้วก็มีไส้เดียวนะคะ ไม่ได้มี dip ให้เราเลือก
จริงๆซาลาเปาอ่ะน่ากินซาลาเปาทอดอ่ะ
ใช่ อยากกินอย่างอื่น
แต่ว่าวันนี้เราจะ ให้ดูซาไม่ใช่ให้ดูปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋ จิ๊บมันชอบเคี้ยวลิ้นนะมันชอบอมลิ้นแล้วมันก็พูดไม่ถูก
เบอร์
เรามาโหวตว่าเราชอบอันไหนมากกว่า เผื่อที่คนที่แบบว่า ไปซื้อที่งานเนาะแล้วก็จะได้เลือกถูกว่าแบบ
น่าจะกิน
เอ๊ะ แบบไหนดีอะไรเงี้ย
ชิมแบบไหนดี
ถ้าถามในส่วนตัวนี้ชอบปาท่องโก๋ที่แป้งหนานุ่มแล้วก็กรอบนะคะ ก็จะให้เป็นลาวินทามากกว่า ส่วนใครที่ชอบเป็นแบบแป้งนุ่มๆบางๆอะไรเงี้ย ก็จะชอบแบบนี้มากกว่าของอนาอนันต์นะคะ พี่ชอบแบบไหน
ชอบแบบนี้แต่จริงๆชอบกินแบบไม่มีไส้ชอบกินอะไรที่มันไม่มีไส้มากกว่า
เออใช่ของรามอินทราจะมีแบบไม่มีไส้ด้วย จิ๊บน่าจะชอบเนาะถ้าซื้อธรรมดามา
อืม อืม ใช่จริงๆชอบกินอะไรที่มันไม่มีไส้แต่ว่าถ้าให้เลือกจากตรงนี้คือโอเคกับของ อันเนี้ยรามอินทราเพราะว่า มันก็โอเคอะ
มันก็โอเค มันก็โอเค พูดเหมือนไม่โอเคเลย มันโอเค มัน texture มันเหมือนกับที่เราไปกินตามร้านทั่วไปอะ
เหมือนปาท่องโก๋นั่นแหละ <laughs> อืม
ปาท่องโก๋ทั่วไปใช่ มันไม่ได้ต่างกันมากอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันอร่อยกว่าตรงที่มันมีชีสมันๆยืด
แล้ว อืม ใช่มีชีส กับนมข้นมันเข้ากันดี
ๆ ใช่ค่ะ งานจะตั้งอยู่จัดอยู่ที่เทอร์มินอลพัทยานะคะ ชั้น
ชั้นจี
ชั้นจีชั้นแรกๆแหละ ชั้น
ชั้นจี ถ้าเข้าจากประตูเกต2ข้างหน้าก็คือเข้าไปก็เห็นเลยเพราะว่าร้านมันจะอยู่ของโรงแรมที่มันเป็นปาท่องโก๋ก็คือตั้งอยู่ด้านหน้าเลย
ค่ะ ใช่ ใช่ในงานมีครัวซองมีขาหมูมีแฮมมีอะไรเยอะเยอะมาก
มีร้านจากคาเฟ่มีร้านเค้กอะไรเงี้ยน่าไปลองทุกร้านเลย
ใช่ก็งานมันเป็นประมาณว่าร้านดังๆจากพัทยามาจัดใช่
ใช่
แล้วก็งานจะมีถึงวันที่ 27 นี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนตัดมันจะตัดเสร็จวันไหน โอเค ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของพวกเรา แล้วก็คลิปต่อไปเนี่ย เราจะทำอะไรก็ลองติดตามกันดูนะคะ
ฝากช่องไว้ด้วยนะจ๊ะ
ชื่อช่องเราชื่อ Buddy two tone
Buddy two tone ฝากไปติดตามดูคลิปอื่นๆด้วยนะคะ
กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ